สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้กลับมาเจอกับหนึ่งอีกครั้งเนาะหลังจากที่ ห่างหายจากการอัดคลิปไปประมาณสองสัปดาห์นะครับ ก็เนื่องจากครั้งแรกนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะ ปรับปรุงระบบบันทึกเสียงสักหน่อยเนาะเนื่องจาก สองสามคลิปที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า มันจะมีเสียงรบกวนเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยอยากจะปรับปรุง ระบบบันทึกเสียงสักหน่อยเนาะแล้วพอทีนี้มันก็เลยแบบมีเรื่องแทรกซ้อนอะไรเข้ามาอีกหลายเรื่องเลยก็ทำให้ ห่างหายจากการอัดคลิปไปเนี่ยถึงสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่า จะเป็นว่าที่ทนายความนะครับ ว่าที่ท่านอัยการหรือว่าที่ท่านผู้พิพากษานะครับที่ เข้ามาศึกษากฎหมายเป็นเพื่อนกันเนาะเรียนเชิญนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ยินดีเนาะก็คลิปก่อนนะครับผมพูดถึงเรื่อง สภาพบุคคลไว้นะครับ การเริ่มต้นสภาพบุคคลแล้วก็ ภายใต้หลักเกณฑ์สองประการนะครับ ก็คือการคลอดแล้วก็การอยู่รอดเป็นทารกเนาะ ซึ่ง วันนี้นะครับก็น่าจะได้พูดถึงเรื่องที่ เกี่ยวเนื่องกับสภาพบุคคลนะครับ ก็คือสิ่งประกอบสภาพบุคคลนะครับ โดยที่สิ่งประกอบสภาพบุคคลเนี่ยก็มีความสำคัญมากนะครับ ที่จะจำแนกบุคคลแต่ละคนเนี่ยออกจากกันนะครับ สิ่งประกอบสภาพบุคคลที่ว่านี้นะครับ ก็ได้แก่ชื่อของบุคคลนะครับ กฎหมายเนี่ยก็จึงกำหนดให้บุคคลธรรมดาทุกคนเนี่ยต้องมีชื่อแล้วก็ชื่อสกุลโดยเฉพาะเจาะจงเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งชื่อของบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายนะครับ หากเจ้าของชื่อเนี่ยได้รับความเสียหายจากการที่มีบุคคลอื่นบุคคลใดเนี่ยนำชื่อของตัวเองเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ชอบเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกร้องให้ระงับการกระทำนั้นได้นะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งประกอบสภาพบุคคลเนี่ยก็ยังรวมถึงสถานะของบุคคลด้วยนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงภูมิลำเนาของบุคคลด้วยนะครับ เนื่องจากในทางกฎหมายนี่นะครับ ก็จำเป็นต้องทราบถึงสถานที่อยู่ของบุคคลนะครับ เพื่อประโยชน์แล้วก็เพื่อสำหรับเป็นที่อยู่ในการติดต่อที่จะ ทำนิติกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องชื่อของบุคคลก่อนละกันนะครับ ชื่อบุคคลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำแนกบุคคลนะครับออกจากกันนะครับ เนื่องจากบุคคลแต่ละคนเนี่ยก็มีสิทธิหน้าที่เป็นการเฉพาะตัวเนาะจึงจำเป็นที่จะต้องแยกบุคคลเนี่ยออกจากกันว่าใครเป็นใครนะครับ คือต้องแยกออกให้ชัดเจนนะครับว่าใครเป็นใคร ซึ่งชื่อของบุคคลเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างมากเลยที่จะระบุตัวบุคคลว่าใครเป็นใครนะครับทำให้สะดวกในการเรียกขานนะครับ เพราะว่าถ้าหากไม่มีชื่อเรียกแล้วเนี่ยก็คงเป็นการยากนะครับที่จะระบุ บุคคลหนึ่งว่าคนคนนี้เป็นใครคนคนนี้เป็นใครนะครับ การใช้นามของบุคคลเนี่ยก็จึงเป็นสิ่งเฉพาะตัวนะครับโดยที่คนทุกคนเนี่ยจะมีชื่อตัวและชื่อสกุลนะครับประจำตัวของตัวเองนะครับซึ่งไอชื่อตัวและชื่อสกุลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คงที่นะครับกล่าวคือจะเปลี่ยนได้ในกรณีที่กฎหมายอนุญาตกำหนดไว้เท่านั้นนะครับชื่อของบุคคลเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับจึงไม่สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายโอนกันได้เนาะแล้วก็ไม่อาจเสียไปได้หรือได้มาโดยอายุความได้นะครับแล้วก็ชื่อของบุคคลเนี่ยไม่สามารถที่จะครอบครองโดยปรปักษ์ได้ด้วยนะครับ โดยในเรื่องของชื่อบุคคลนั้นเนี่ยมีกฎหมายที่สำคัญนะครับบัญญัติไว้เกี่ยวข้องก็คือพรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้านะครับแล้วก็พรบชื่อบุคคลฉบับที่สามนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ โดยที่พรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้ามาตราห้านะครับก็ได้บัญญัติไว้ว่าผู้มีสัญชาติไทยต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุลและจะมีชื่อรองก็ได้นะครับจากบทบัญญัติดังกล่าวนะครับก็แสดงให้เห็นว่ากฎหมายเนี่ยบังคับให้บุคคลที่มีสัญชาติไทยทุกคนเลยนะต้องมีชื่อตัวแล้วก็มีชื่อสกุลนะครับส่วนชื่อรองนั้นเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับอันนี้กฎหมายไม่ได้บังคับไว้นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับในบางกรณีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ชื่อฉายาหรือชื่อแฝงด้วยเหตุผลบางประการด้วยก็ได้นะครับแล้วในกรณีที่บุคคลใดเนี่ยมีชื่อบรรดาศักดิ์ที่ตั้งโดยพระมหากษัตริย์เนี่ยนะบุคคลนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ชื่อบรรดาศักดิ์นั้นได้ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักประเภทของชื่อของบุคคลกันบ้างดีกว่าเนาะก็ในปัจจุบันนะครับประเภทของชื่อของบุคคลเนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็นหกประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือชื่อตัวนะครับโดยชื่อตัวนะครับเป็นชื่อประจำบุคคลซึ่งชื่อบุคคลเนี่ยก็จะเจาะจงเฉพาะรายไปนะครับชื่อบุคคลเนี่ยจะได้มาจากหลังการเกิดนะครับกล่าวคือต้องมีสภาพบุคคลก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ในชื่อบุคคลนะครับในบางครั้งนะครับก็อาจจะมีการตั้งชื่อให้ลูกเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นทารกอยู่ในครรภ์นะครับแต่การที่ทารกนั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์การใช้ชื่อนั้นได้เนี่ยก็ต้องมีสภาพบุคคลเสียก่อนนะครับการตั้งชื่อตัวเนี่ยก็อาจจะตั้งโดยพ่อแม่ก็ได้หรือว่าอาจจะตั้งโดยบุคคลอื่นก็ได้เนาะอันนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับเพียงแต่การตั้งชื่อเนี่ยต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยต้องไม่พ้องหรือมุ่งให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยนะครับหรือพระนามของพระราชินีหรือราชทินานามนะครับสองต้องไม่เป็นคำหยาบหรือมีความหมายหยาบคายนะครับสามต้องไม่มีเจตนาทางทุจริตนะครับผู้ที่ได้รับหรือเคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์โดยที่ไม่ได้ถูกถอดนะครับจะใช้ราชทินานามเนี่ยตามบรรดาศักดิ์เป็นชื่อตัวจริงหรือชื่อรองก็ได้นะครับอันนี้ ประเภทที่สองนะครับก็คือชื่อสกุลนะครับหรือนามสกุลนั่นเองเนาะเป็นชื่อประจำวงตระกูลแสดงถึงความผูกพันของคนในตระกูลเดียวกันนะครับหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นชื่อประจำครอบครัวนั่นเองเนาะการที่บุคคลเนี่ยจะได้ชื่อสกุลเนี่ยอาจจะได้มาโดยการที่บุคคลเนี่ยจะได้ชื่อสกุลเนี่ยนะครับก็อาจจะได้มาโดยการตั้งขึ้นใหม่ได้มาจากบุพการีได้มาจากการที่มีการสมรสกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งการตั้งชื่อสกุลนั้นนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ของพรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้ามาตราแปดนะครับดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเนี่ยต้องไม่พ้องหรือมุ่งให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินีนะครับสองต้องไม่พ้องหรือมุ่งให้คล้ายกับราชทินานามนะครับเว้นแต่ราชทินานามนั้นนะจะเป็นของตนหรือของบุพการีหรือว่าของผู้สืบสันดานนะครับสามต้องไม่ซ้ำกับชื่อสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์หรือชื่อสกุลที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วนะครับอันนี้สี่ไม่มีคำหรือความหมายหยาบคายนะครับห้ามีพยัญชนะไม่เกินกว่าสิบพยัญชนะเว้นแต่กรณีใช้ราชทินานามเป็นชื่อสกุลนะครับอันนี้ในกรณีที่ได้ชื่อสกุลโดยการเกิดนั้นนะครับเด็กเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ใช้ชื่อสกุลของบิดานะครับส่วนในกรณีที่ไม่ปรากฏชื่อบิดาเนาะก็สามารถจะใช้ชื่อสกุลของมารดาได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนอกจากนั้นนะครับหากเป็นกรณีที่เด็กนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของชายผู้เป็นบิดานะครับกรณีเช่นนี้เนี่ยเด็กมีสิทธิ์ใช้เพียงชื่อสกุลของมารดาเท่านั้นนะครับเนื่องจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยก็ได้บัญญัติว่าเด็กที่เกิดจากหญิงที่มิได้มีการสมรสกับชายให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในกรณีที่มีการสมรสกันนะครับชายหญิงที่ทำการสมรสกันเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในชื่อสกุลตามหลักการในพรบชื่อบุคคล สองพันห้าร้อยห้า มาตรา สิบสอง นะครับซึ่งบัญญัติว่าคู่สมรสมีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามที่ตกลงกันหรือต่างฝ่ายต่างใช้ชื่อสกุลเดิมของการตกลงกันตามวรรคหนึ่งจะกระทำเมื่อมีการสมรสหรือในระหว่างสมรสก็ได้ข้อตกลงตามวรรคหนึ่งคู่สมรสจะตกลงเปลี่ยนแปลงภายหลังก็ได้จากบทบัญญัติดังกล่าวนะครับเป็นการแก้ไขหลักกฎหมายเดิมนะครับที่ให้หญิงต้องใช้ชื่อสกุลของสามีเท่านั้นนะครับเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับว่าพรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้า มาตรา สิบสอง ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นอันบังคับใช้ไม่ได้ จึงต้องแก้ไขหลักการเดิมโดยเปลี่ยนแปลงมาเป็นการที่คู่สมรสเนี่ยสามารถใช้ชื่อสกุลของกันและกันหรือจะใช้ชื่อสกุลเดิมก็ได้นะครับโดยให้ทำความตกลงกันระหว่างสามีภรรยาดังนั้นนะครับเมื่อมีการสมรสเกิดขึ้นสามีเนี่ยก็อาจจะใช้ชื่อสกุลของภรรยาก็ได้นะครับหรือภรรยาเนี่ยก็อาจจะใช้ชื่อสกุลของสามีก็ได้หรือต่างฝ่ายต่างใช้ชื่อสกุลเดิมของตนเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับในกรณีที่คู่สมรสเนี่ยเปลี่ยนชื่อสกุลไปใช้ชื่อสกุลของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับหากการสมรสสิ้นสุดลงเนี่ยสิทธิในการใช้ชื่อสกุลดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นไปตามพรบชื่อบุคคลพศสองพั พันห้าร้อยห้า มาตรา สิบสาม นะครับ ซึ่งบัญญัติว่าวรรคหนึ่งเมื่อการสมรสสิ้นสุดลงด้วยการหย่าหรือศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรสให้ฝ่ายซึ่งใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตน วรรคสองเมื่อการสมรสสิ้นสุดลงด้วยความตายให้ฝ่ายซึ่งยังมีชีวิตอยู่และใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลนั้นได้ต่อไปแต่เมื่อจะสมรสใหม่ให้กลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนจากบทบัญญัติดังกล่าวนะครับเห็นได้ว่าสิทธิในการใช้ชื่อสกุลของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีด้วยกันเนาะกรณีแรกนะครับก็คือกรณีที่การสมรสนั้นเนี่ยสิ้นสุดลงด้วยการหย่าหรือมีคำพิพากษาเพิกถอนการสมรสเนาะกฎหมายเนี่ยบัญญัติให้คู่สมรสต้องกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะครับโดยไม่อาจจะใช้ชื่อสกุลของอดีตคู่สมรสของตนได้อีกต่อไปนะครับแล้วก็ในกรณีที่สองนะครับเป็นกรณีที่การสมรสเนี่ยสิ้นสุดลงด้วยความตายของคู่สมรสฝ่ายหนึ่งนะครับ คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ยังสามารถที่จะใช้ชื่อสกุลของคู่สมรสที่ถึงแก่ความตายไปแล้วได้นะครับเพียงแต่ว่าหากคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ยต้องการจะสมรสใหม่เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะครับอันนี้ถึงจะทำได้เนาะแล้วก็จะมีในกรณีที่เด็กถูกทอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลหรือสถานรับเลี้ยงเด็กโดยที่ไม่ปรากฏนะครับว่าใครเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กนะครับกรณีนี้นะครับผู้ปกครองโรงพยาบาลหรือสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยก็อาจจะขอจดทะเบียนชื่อสกุลให้แก่เด็กได้โดยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของพรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้ามาตราสิบห้านะครับซึ่งก็ได้บัญญัติไว้ว่าผู้อุปการะเลี้ยงดูเด็กหรือเจ้าของสถานพยาบาลสถานสงเคราะห์หรือสถานอุปการะเลี้ยงดูเด็กประสงค์จะจดทะเบียนตั้งชื่อสกุลของเด็กซึ่งตนอุปการะเลี้ยงดูหรือเด็กแห่งสถานดังกล่าวซึ่งมีสัญชาติไทยแต่ไม่ปรากฏชื่อสกุลใช้ร่วมกันหรือแยกกันให้ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนท้องที่ที่ผู้อุปการะเลี้ยงดูมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรหรือที่สถานดังกล่าวตั้งอยู่ และให้นำความในวรรคสองและวรรคสามของมาตราเก้ามาใช้บังคับโดยอนุโลมอย่างไรก็ดีนะครับการตั้งชื่อสกุลในกรณีที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นการตั้งชื่อสกุลให้เด็กในกรณีที่ยังไม่พบตัวบิดามารดานะครับก็จึงอาจจะเป็นการตั้งชื่อสกุลในลักษณะการตั้งชั่วคราวนะครับหากว่าภายหลังนะครับเด็กคนนั้นเนี่ย สามารถตามตัวบิดามารดาพบหรือว่ามีบิดามารดามารับเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนชื่อสกุลไปใช้กับบิดามารดาได้ในภายหลังนะครับ ทีนี้ชื่อประเภทที่สามนะครับก็ได้แก่ชื่อรองนะครับชื่อรองเนี่ยคือชื่อประกอบถัดจากชื่อตัวนะครับซึ่งชื่อรองนั้นนะครับกฎหมายนี่ก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องมีบุคคลเนี่ยจะมีชื่อรองหรือไม่มีชื่อรองก็ได้ตามแต่ใจต้องการเลยนะครับโดยชื่อรองนั้นเนี่ยก็มักจะถูกนำมาใช้ในกรณีที่เมื่อบุคคลเนี่ยมีชื่อและสกุลซ้ำกันนะครับก็จะยกตัวอย่างละกันเนาะเช่นนางแก้มรักดีนะครับทำการสมรสกับนายกรมแสนร้ายนะครับนางแก้มเนี่ยประสงค์ที่จะเปลี่ยนนามสกุลนะครับไปใช้นามสกุลแสนร้ายกับนายกรมเนาะแต่บังเอิญนะครับนายกรมเนี่ยก็มีพี่สาวหนึ่งคนชื่อนางแก้มแสนร้ายเหมือนกัน ซึ่งถ้านางแก้มรักดีเนี่ย เปลี่ยนนามสกุลมาเป็นแสนร้ายมันก็จะเป็นมีนางแก้มแสนร้ายสองคนนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสับสนในการเรียกได้นะครับดังนั้นนะครับนางแก้มรักดีเนี่ยก็อาจจะเอาชื่อรองที่ชื่อว่าขาวของตนเนี่ยมาใช้เป็นนางแก้มขาวแสนร้ายก็ได้หรือจะเอาชื่อสกุลเดิมของตนเนี่ยมาเป็นชื่อรองก็ได้เช่นนางแก้มรักดีแสนร้ายก็ได้เช่นกันนะครับอย่างไรก็ดีนะครับการตั้งชื่อรองเนี่ยก็ไม่อาจตั้งได้โดยเสรีเนาะก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับเพราะว่าการตั้งชื่อรองอย่างไม่มีข้อจำกัดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้เช่นกันนะครับเช่นอาจจะมีการใช้คำหยาบนะครับดังนั้นนะครับกฎหมายเนี่ยก็จึงบัญญัติให้การตั้งชื่อรองเนี่ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามมาตราหกคือ ต้องไม่มีลักษณะพ้องหรือมุ่งให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือนามของพระราชินีนะครับหรือราชทินานามนะครับแล้วก็ต้องไม่มีคำหรือความหมายหยาบคายนะครับต้องไม่พ้องกับชื่อสกุลของบุคคลอื่นนะครับเว้นแต่กรณีที่คู่สมรสใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งหรือกรณีที่บุตรใช้ชื่อเดิมของมารดาหรือบิดาเนี่ยเป็นชื่อรองของตนนะครับนอกจากนั้นนะครับคู่สมรสเนี่ยก็อาจจะใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นชื่อรองก็ได้นะครับเมื่อได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายนะครับ และชื่อประเภทที่สี่นะครับก็จะเป็นชื่อฉายานะครับคือในกรณีทั่วไปนะครับชื่อฉายาเนี่ยก็มักจะเป็นชื่อที่บุคคลอื่นนะครับตั้งให้แก่เจ้าของชื่อนะครับการตั้งชื่อฉายาเนี่ยก็จะตั้งขึ้นเป็นการจำแนกบุคคลตามข้อเท็จจริงนะครับหรือตามพฤติกรรมหรือตามลักษณะของบุคคลนั้นๆนะครับชื่อฉายาเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมายบังคับว่าจะต้องตั้งอยู่ในหลักเกณฑ์ใดนะครับดังนั้นนะครับชื่อฉายาเนี่ยจึงไม่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับโดยมักจะเป็นไปตามแต่ใจของผู้ตั้งชื่อเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นคนที่อาจจะมีรูปร่างอ้วนนะครับแล้วก็ผิวคล้ำเนี่ยก็อาจจะถูกตั้งฉายาว่าไอ้หมูดำประมาณนี้ครับหรือคนที่ใจบุญเก็บสัตว์ทุกตัวมาเลี้ยงเก็บสัตว์ทุกตัวที่ลำบากมาเลี้ยงเก็บสัตว์ที่บาดเจ็บมารักษาเนี่ยก็อาจจะได้ฉายาว่าคุณพ่ออุปถัมภ์อะไรประมาณนี้นะครับ และชื่อประเภทที่ห้านะครับก็คือชื่อแฝงนะครับซึ่งเป็นชื่อที่นอกเหนือจากชื่อบุคคลจริงๆนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ย ซึ่งเจ้าของชื่อเนี่ยจะเป็นคนตั้งชื่อแฝงขึ้นมาเพื่อที่จะปกปิดชื่อตัวแล้วก็นามสกุลตัวที่แท้จริงนะครับภายใต้วัตถุประสงค์บางประการเนาะอาจจะเป็นการที่นักเขียนนะครับใช้ชื่อแฝงหรือนามปากกาในนะ อาจจะเป็นการที่นักเขียนนะครับใช้ชื่อแฝงหรือว่านามปากกาในงานเขียนของตนอย่างนี้นะครับโดยที่ ไม่เปิดเผยชื่อจริงนะครับและนอกจากนั้นนะครับการตั้งชื่อแฝงเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมายเข้ามาควบคุมแต่อย่างใดนะครับการตั้งชื่อแฝงเนี่ยจะเป็นไปตามความต้องการของบุคคลที่จะใช้ชื่อแฝงนั้นเลยโดยที่บุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยอาจจะมี ชื่อแฝงหลายชื่อก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้มีกฎหมายอะไรห้ามไว้เนาะ และชื่อประเภทที่หกนะครับก็คือชื่อบรรดาศักดิ์นะครับโดยที่ชื่อบรรดาศักดิ์นี้นะครับก็คือชื่อตามราชทินานามที่พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงตั้งให้นะครับเดิมนะครับข้าราชการเนี่ยจะได้ยศและตำแหน่งโดยการพระราชทานให้เป็นท่านขุนบ้างท่านหลวงบ้างคุณพระพญาเจ้าพญาโดยมีราชทินานามเนี่ยต่างๆกันไปนะครับโดยชื่อบรรดาศักดิ์เหล่านี้นะครับก็จะเป็นชื่อประจำตัวของผู้ที่ได้รับพระราชทานซึ่งผู้ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์หรือผู้เคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์แต่ไม่ได้ถอดออกจากบรรดาศักดิ์นั้นเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะใช้ราชทินานามตามบรรดาศักดิ์นั้นเป็นชื่อตัวหรือชื่อรองของตนก็ได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะใช้ราชทินานามเนี่ยเป็นนามสกุลได้ด้วยเนาะ รวมถึงกฎหมายเนี่ยยังให้สิทธิ์แก่บุพการีและก็ผู้สืบสันดานของผู้ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เนี่ยที่จะขอใช้ราชทินานามนั้นเนี่ยเป็นนามสกุลของตนได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ ครับหลังจากที่ได้รู้จักประเภทของชื่อทั้งหกประเภทแล้วเนาะเดี๋ยวมาพูดถึงการเปลี่ยนชื่อของบุคคลบ้างดีกว่านะครับชื่อของบุคคลนะครับก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวประจำตัวบุคคลไปตลอดนะครับในกรณีที่บุคคลใดมีความต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อของตัวเองเนาะกฎหมายเนี่ยก็เปิดช่องให้สามารถทำได้นะโดยการเปลี่ยนชื่อและชื่อรองนะครับก็ได้บัญญัติไว้ในพรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้ามาตราสิบหกนะครับบัญญัติว่าผู้มีชื่อตัวหรือชื่อรองอยู่แล้วประสงค์จะเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อรองให้ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนท้องที่ในท้องที่ที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎรเมื่อนายทะเบียนท้องที่เห็นว่าชื่อตัวหรือชื่อรองที่ขอเปลี่ยนใหม่นั้นไม่ขัดต่อพรบนี้ก็ให้อนุญาตและออกหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อให้กฎหมายนะครับก็ได้กำหนดให้ผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อรองนะครับต้องแจ้งเรื่องเพื่อขออนุญาตต่อนายทะเบียนท้องที่นะครับที่ผู้ขอนะครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับโดยที่การที่นายทะเบียนนั้นนะจะอนุญาตหรือไม่นะครับนายทะเบียนจะต้องพิจารณาถึงหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับก็คือชื่อที่จะขอเปลี่ยนนั้นนะครับต้องไม่พ้องหรือมุ่งให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินีนะครับหรือราชทินานามนะครับอันนี้คือพ้องหรือมุ่งให้คล้ายไม่ได้สองนะครับต้องไม่เป็นคำหยาบหรือมีความหมายหยาบคายนะครับสามต้องไม่มีเจตนาทางทุจริตนะครับสี่ผู้ได้รับหรือเคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์โดยไม่ได้ถูกถอดนะครับจะใช้ราชทินานามตามบรรดาศักดิ์เป็นชื่อตัวจริงหรือชื่อรองก็ได้นะครับสำหรับกรณีที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับก็จะมีการเปลี่ยนได้ในหลายกรณีจึงแยกพิจารณาได้ดังนี้นะครับกรณีแรกนะครับเป็นการเปลี่ยนชื่อสกุลโดยตั้งชื่อสกุลขึ้นมาใหม่นะครับการเปลี่ยนในกรณีนี้เนี่ยเป็นการที่บุคคลเนี่ยต้องการตั้งชื่อสกุลขึ้นมาใหม่โดยที่ไม่ให้ซ้ำกับชื่อสกุลของผู้ใดเนาะจึงไม่มีผลกระทบต่อบุคคลภายนอกนะครับการเปลี่ยนชื่อสกุลในกรณีนี้นะครับจึงพิจารณาตามหลักในเรื่องของการตั้งชื่อสกุลตามพรบชื่อบุคคลพศสองพันห้าร้อยห้ามาตราแปดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในกรณีที่สองนะครับกรณีการเปลี่ยนชื่อสกุลโดยขอใช้ชื่อสกุลของบุคคลอื่นนะครับโดยปกติแล้วนะครับสิทธิ์ในการใช้ชื่อสกุลเนี่ยจะมาจากการใช้ชื่อสกุลของบิดามารดานะครับการตั้งใหม่หรือการสมรสนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากว่ามีบุคคลใดต้องการที่จะใช้ชื่อสกุลร่วมกับผู้ที่เป็นเจ้าของชื่อสกุลเนี่ยนะกรณีเช่นนี้นะครับกฎหมายเนี่ยก็กำหนดว่าจะสามารถทำได้นะครับเมื่อผู้ที่เป็นเจ้าของชื่อสกุลเนี่ยอนุญาตให้ผู้ที่มีสัญชาติไทยผู้ใดร่วมใช้ชื่อสกุลของตนได้นะครับโดยยื่นคำขอต่อนายทะเบียนว่าอนุญาตให้บุคคลดังกล่าวเนี่ยสามารถใช้ชื่อสกุลของตนได้ภายหลังจากที่นายทะเบียนอนุญาตนะครับก็จะทำหนังสืออนุญาตให้ผู้ที่ขอใช้ชื่อสกุลของบุคคลอื่นเนี่ยนำหนังสืออนุญาตนั้นเนี่ยไปยื่นต่อนายทะเบียนท้องที่ที่ตนเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนนะครับเพื่อออกหนังสือสำคัญให้ใช้ชื่อสกุลนั้นต่อไปนะครับผมกรณีที่สามนะครับเป็นการเปลี่ยนชื่อสกุลของคู่สมรสนะครับเป็นไปตามมาตราหกนะครับกล่าวคือคู่สมรสเนี่ยสามารถใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายได้นะครับเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกันหากต่อมานะครับการสมรสเนี่ยสิ้นสุดลงเพราะการหย่าขาดหรือเพราะคำพิพากษาของศาลให้เพิกถอนการสมรสนั้นเนี่ย คู่สมรสที่ใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนกลับนะครับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนเนาะแล้วถ้าหากการสมรสนั้นเนี่ยสิ้นสุดลงโดยการตายนะครับแล้วผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เนี่ยก็สามารถใช้ชื่อสกุลนั้นต่อไปได้นะครับจนกว่าคู่สมรสที่มีชีวิตอยู่นะครับจะ สมรสใหม่นะครับก็ต้องเปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะครับอันนี้ แล้วก็กรณีที่สี่นะครับเป็นกรณีในการเปลี่ยนชื่อสกุลของบุตรบุญธรรมนะครับบุตรบุญธรรมนะครับก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ชื่อสกุลของผู้รับบุตรบุญธรรมได้นะครับแต่หากมีการเลิกรับบุตรบุญธรรมเมื่อใดนะครับบุตรบุญธรรมเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรซับซ้อนเนาะทีนี้มาพูดถึงการคุ้มครองชื่อของบุคคลกันบ้างดีกว่านะครับชื่อของบุคคลนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ประจำตัวของบุคคลเจ้าของชื่อนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะจำแนกตัวบุคคลเนี่ยออกจากกันไม่ให้เกิดการสับสนระหว่างบุคคลนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเนื่องจากชื่อบุคคลนั้นเนี่ยอาจจะมีการตั้งซ้ำกันได้นะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นในระหว่างปี สองพัน ถึงปี สองพันเจ็ด นะครับชื่อที่ตั้งซ้ำกันมากที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยสำหรับฝ่ายชายก็คือชื่อจาคอบนะครับมีจำนวนถึง สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับส่วนฝ่ายหญิงนะครับก็คือชื่อเอมิลี่นะครับซึ่งมีจำนวนมากถึง สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้า คนนะครับการตั้งชื่อซ้ำกันนะครับหากเป็นการตั้งโดยสุจริตเนี่ยก็มักไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะแต่หากเป็นการตั้งชื่อเพื่อที่จะให้ซ้ำกันโดยมีเจตนาทุจริตแอบแฝงนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ที่ไม่ชอบทางใดทางหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นแก่เจ้าของชื่อจริงๆได้นะครับดังนั้นนะครับกฎหมายเนี่ยจึงมีบทบาทเข้ามาคุ้มครองการใช้ชื่อของบุคคลในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สิบแปด นะครับซึ่งก็ได้บัญญัติไว้ว่า สิทธิของบุคคลในการที่จะใช้นามอันชอบที่จะใช้ได้นั้นถ้ามีบุคคลอื่นโต้แย้งก็ดีหรือบุคคลผู้เป็นเจ้าของนามนั้นต้องเสื่อมเสียประโยชน์เพราะการที่มีผู้อื่นมาใช้นามเดียวกันโดยไม่ได้รับอำนาจให้ใช้ได้ก็ดีบุคคลผู้เป็นเจ้าของนามจะเรียกให้บุคคลอื่นนั้นระงับความเสียหายก็ได้ถ้าและพึงวิตกว่าจะต้องเสียหายอยู่สืบไปจะร้องขอต่อศาลให้สั่งห้ามก็ได้บัญญัติดังกล่าวนะครับก็เป็นบทคุ้มครองสิทธิ์ของเจ้าของชื่อนะครับเจ้าของชื่อเนี่ยสามารถใช้สิทธิโต้แย้งโดยเรียกร้องให้ระงับการกระทำที่ทำให้ตนต้องเสียประโยชน์ได้นะครับซึ่งถ้าการโต้แย้งนั้นไม่เป็นผลเนี่ยเจ้าของชื่อก็สามารถนำคดีขึ้นสู่ศาลได้ต่อไปนะครับโดยการโต้แย้งการใช้ชื่อบุคคลเนี่ยจะมีสองกรณีนะครับก็คือหนึ่งกรณีที่บุคคลโต้แย้งชื่อเราและสองนะครับกรณีที่เราเนี่ยโต้แย้งบุคคลอื่นซึ่งเอาชื่อเราไปใช้จนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับอันนี้กรณีแรกนะครับกรณีที่มีผู้อื่นเนี่ยโต้แย้งชื่อเรานะครับการที่ผู้อื่นโต้แย้งชื่อเราเนี่ยอาจจะเป็นการโต้แย้งในส่วนของชื่อตัวชื่อสกุลหรือชื่อรองก็ได้นะครับซึ่งโดยมากนะครับการโต้แย้งจะเป็นเรื่องของการโต้แย้งชื่อสกุลซะมากกว่านะครับเพราะว่าชื่อสกุลเนี่ยเป็นชื่อที่ได้รับ สืบเนื่องมาจากบุพการีเนาะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวพันกับวงตระกูลนะครับโดยบางตระกูลเนี่ยมีชื่อเสียงมายาวนานนะครับก็มักจะมีความสำคัญกับชื่อสกุลเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากชื่อสกุลเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลเนาะดังนั้นนะครับการเปลี่ยนชื่อสกุลเนี่ยก็จึงมีความยากกว่าการเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อรองนะครับอันนี้และกรณีที่สองนะครับเป็นกรณีที่เราเนี่ยโต้แย้งบุคคลอื่นซึ่งเอาชื่อเราไปใช้จนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับกรณีนี้เนี่ยมักเป็นการที่บุคคลอื่นเนี่ยนำเอาชื่อสกุลของเราเนี่ยไปใช้นะครับเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความเสียหายที่ คำนวณเป็นตัวเงินได้นะครับโดยอาจจะเป็นเพียงความเสียหายในรูปของชื่อเสียงซึ่งกฎหมายเนี่ยก็อนุญาตให้เจ้าของชื่อเนี่ยสามารถที่จะโต้แย้งได้เช่นกันนะครับการคุ้มครองชื่อบุคคลในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สิบแปด นี้นะครับนอกจากจะคุ้มครองชื่อบุคคลธรรมดาแล้วนะครับก็ยังคุ้มครองไปยังชื่อของนิติบุคคลด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นชื่อห้างร้านชื่อเครื่องหมายการค้าโดยในชื่อทางการค้าเนี่ย โดยในชื่อทางการค้าหรือเครื่องหมายการค้านั้นนะครับหากมีการนำไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับผู้ที่ไม่มีสิทธินั้นเนี่ยอาจจะต้องมีความรับผิดในส่วนของพรบเครื่องหมายการค้า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยนะครับและก็จะมีความผิดในประมวลกฎหมายอาญาอีกด้วยนะครับ แล้วสิทธิ์ของการเป็นเจ้าของชื่อเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยสามประการด้วยกันนะครับก็คือประการที่หนึ่งนะครับให้ระงับความเสียหายนะครับกรณีที่มีการโต้แย้งชื่อของเราหรืออ่ามีผู้อื่นเนี่ยนำชื่อเราไปใช้โดยไม่มีสิทธิ์ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับเราเนี่ยก็สามารถแจ้งให้ระงับความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะครับโดยอาจจะเป็นการแจ้งให้บุคคลอื่นเนี่ยระงับการโต้แย้งหรืออาจจะเป็นการแจ้งให้บุคคลอื่นเนี่ยงดใช้ชื่อของเราอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเราเสียหายเนาะหรือโดยให้ประกาศโฆษณาหนังสือพิมพ์ให้ประชาชนทราบถึงความจริงนะครับว่าไอ้คนที่ใช้ชื่อเนี่ยไม่ใช่เรานะหรือวิธีการอื่นใดที่จะสามารถระงับความเสียหายนั้นได้ก็ เป็นเคส by เคสนะครับว่าจะแก้ไขยังไงเนาะอันนี้แล้วก็ประการที่สองนะครับคือการขอให้ศาลมีคำสั่งนะครับในกรณีที่มีการโต้แย้งเรื่องชื่อหากเห็นว่าการโต้แย้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ถูกผู้อื่นโต้แย้งหรือเราเนี่ยไปโต้แย้งผู้อื่นนะครับหากพิจารณาแล้วเห็นว่าความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะยังจะคงมีอยู่ต่อไปนะครับกรณีเช่นนี้สามารถร้องขอต่อศาลนะครับให้มีคำสั่งให้บุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ในชื่อเนี่ยหยุดการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายดังกล่าวได้นะครับแล้วก็ประการที่สามนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายนะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่มีบุคคลใดนำชื่อของบุคคลอื่นเนี่ยไปใช้โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับทำให้เจ้าของชื่อเนี่ย เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับกรณีดังกล่าวนะครับกฎหมายเนี่ยให้สิทธิ์แก่เจ้าของชื่อนะครับสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในมูลละเมิดได้ด้วยนะครับอันนี้ครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องของชื่อบุคคลเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องลาไปก่อนแล้วเพราะตอนนี้เสียงเริ่มไม่มีละเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของสถานะของบุคคลเนาะแล้วก็ภูมิลำเนาของบุคคลน่าจะได้พูดในคลิปเดียวกันเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เนาะหนึ่งก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าเสียงไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดเนาะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอยากจะเสริมก็สามารถเสริมได้ถกได้นะครับอ่าหนึ่งยินดีเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ